ดีเจวันนี้มาจาก Mr.Dorazaza นะฮะ กับ ผมอีกแล้ว กับผมอะ <laughs> นั่นแหละ นี่ intro ใหม่ผมนะฮะ ถ้า เดี๋ยว วันนี้เรามาสอนAfter Effects พื้นฐานนะฮะ นั่นแหละ คืออันนี้เป็นระดับ normal นะฮะ ถ้าระดับ hard ก็คือประยุกต์กันเอง นั่นแหละ ประยุกต์กันเองคือจะเอาแบบเอฟเฟกต์อะไรพวกเนี้ย เอามา ให้ดูอะไรอย่างงี้ แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้กันเอง เพราะถ้ามาทำตามกันหมดนี่ก็แบบ คือทั้งโลกคงมีแบบ intro อะไรแบบนี้เหมือนกันหมดเลย ก็เนี่ย intro ผม เดี๋ยวต่อไปก็สอนไปเรื่อยๆ แล้วหลังๆก็จะเริ่มมีเอฟเฟกต์อะไรอย่างงี้มากขึ้น นั่นแหละ โอเค เรามาเริ่มสอนพื้นฐาน AE กันเลย โอ้โห ดูเปิด โอ้โห เยอะมาก เยอะสุดๆ เยอะฝุดๆเลย โอเคนะฮะ เรามาเริ่มจากโคตรพื้นฐานเลยนะฮะ ก็คือ ตัวโปรเจกต์ตัวนี้นะฮะ มีไว้ทำอะไร ตัวโปรเจกต์ตัวนี้นะฮะ มีไว้ใส่งานอะไรก็ได้ อย่างเช่นผมใส่ outro กับ intro เข้ามานะ intro กูอยู่ไหน เรียกเหมือนช้าง intro กูอยู่ไหน นั่นแหละ แล้วก็หลายคนอาจสงสัยว่า เฮ้ย ทำไมลากใส่เข้าไปแล้วมันมาอยู่แบบนี้ แล้วไทม์ไลน์หายไปไหน เราคือในตัว Sony Vegas มันจะให้มาเลยใช่ไหมฮะ แต่ใน After Effects ต้องสร้าง Composition ก่อนฮะ Composition ก็เหมือนเป็น เขาเรียกว่าไงฮะ คือเหมือน After Effects ฮะ เป็นบ้าน บ้านหลังหนึ่ง แล้ว Composition เป็นแก้ว เข้าใจไหม <laughs> คือ Composition เป็นแก้ว แล้วทีนี้ ตัว Video ที่เราจะใส่อ่ะ เป็นน้ำ ถ้าเกิดเราไม่มีแก้วมารองรับ น้ำก็ไหลไปหมดนะ เข้าใจไหม แล้วคนจะกินกันยังไง แต่ถ้าเกิดมีภาชนะเป็นแก้วรองรับปุ๊บ แล้ว วางเอาไว้ แล้วมีคนมากินปุ๊บ คือคนเนี่ยเหมือนการ render ผมเปรียบเทียบให้ดูนะ คือ คนกินน้ำเข้าไปเสร็จปั๊บ นั่นแหละฮะ render เสร็จเรียบร้อยเป็นงาน แต่ถ้าเกิด เอาน้ำมาไม่มี composition ไม่มีแก้วที่เป็นที่รองรับปุ๊บน้ำไหล คือคนกินไม่ได้ render ไม่ได้ฮะ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้าง composition ก่อนนะ เดี๋ยวผมมาอธิบายก่อนเลย ตัว width เนี่ย ก็คือจะเป็นความกว้าง ส่วน height จะเป็นความสูง อันนี้ก็คือการล็อกเอาไว้ที่ อัตราส่วน 16:9 นะฮะ อันนี้ก็คือ อะไรวะ <laughs> ส่วนอันนี้เป็น keyframe จำกัดนะฮะ ผมปรับแม่ง 60 เลย เออ นั่นแหละ ส่วนอันนี้คือ resolution ก็คือ เขาเรียกว่าไงอ่ะ เป็นเหมือนแบบ ยังไงอ่ะ อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน start time code อันนี้ริวจะไม่ยุ่ง ไม่ใช่ละ ส่วนอันนี้เป็นอะไรอ่ะ เวลาจำกัดนะฮะ ก็คือแบบ สมมุติผมตับ เอ้ย ปรับ ปรับไว้ที่ 40 ก็คือ เดี๋ยวผมบอกหน่วยก่อนเลย อันนี้จะเป็น 40 ตรงเนี้ยฮะ จะเป็นเห็น cursor ผมไหม เนี่ย ตรงนี้จะเป็น วินาที ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นเสี้ยววินาที ส่วนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นนาที แล้วก็ด้านหน้าสุดจะเป็นชั่วโมงฮะ คงแม่งคงไม่มีใครไปบ้าปรับ 24 ชั่วโมงหรอกนะฮะ แบบอันนั้นคงทำหนังแม่งทำทั้งวันน่ะ <laughs> แล้วก็นี่ฮะ background color ก็คือสีพื้นหลังของตัว composition ของเรานะฮะ โอเคไปเลย ปึ๊บ new นะฮะ viewer ก็คือจะเป็น อะไรอะหน้าจอเพิ่มเข้ามาเป็น 2 หน้าจออะไรอย่างงี้ ส่วน text ก็คือเป็นคำพูดเขียนไป คล้ายๆ Sony Vegas เลยนะฮะ แต่อันนี้จะใช้การคลิกขวาไม่ใช่ลาก Solid ก็คือเป็นสี เนี่ยฮะปึ๊บ แล้วก็โหมดนี่ฮะ ที่ผมบอกว่าผมไม่ถนัดในนั้น ก็คือในนี้จริงๆก็ไม่ค่อยถนัดนั่นแหละ เนี่ยฮะ แต่มันจะเป็นแบบนี้ฮะ เนี่ย คือปรับตัวไอเนี่ยฮะ เขาเรียกว่าไงวะ ปรับตัว layer ตัวเนี้ยฮะ ให้มัน แบบยังไงอะ สมมุติปรับ add เนี่ยฮะ คือพวกเอฟเฟกอะไรพวกนี้ที่เราใส่มาตรงกลางเนี่ย คือมันจะยังอยู่ แต่ตัว background จะหาย ใช่ป่าววะ <laughs> เอาค้างค้างค้างใหญ่ เยี่ยม อ่ะ ช่างมันเถอะ แล้วก็เห็นไอ้ขดขดลวดๆนี่ไหมฮะ คือมันจะเป็นตัวติดตามฮะ อย่างเช่น ผมใส่ส่วน light นี่ผมไม่รู้นะ Null Object ใช่ไหมฮะ แล้วถ้าผมใส่ไว้ Solid เข้าไปแล้ว ผมขยับเขยื้อนอะไรที่ Null Object ใน Object หรืออะไรนั่นแหละ เออ ชื่อแม่งอ่านยากแสบ คือมันจะไปตามที่บอกนะฮะ ไปตามที่ไอตัวอันแรกมันเป็นนะฮะ ส่วน คาเมล่าฮะ จะเป็นกล้องครับ เออ อันนี้เขาก็จะอธิบายนู่นนี่นั่น Angle View ก็คือเป็นมุมมองบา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  <laughs> อธิบายคงยาว เนี่ยฮะแบบสามารถเลื่อนได้แต่ต้องปรับอันนี้เป็น 3D ก่อนนะฮะ เห็นไหมเนี่ย แบบ ปึ๊บ แล้วก็อะไรอ่ะใน Object นะฮะ ก็คือจะเป็นตัว Object ใสๆนะครับ เนี่ย เป็นอันใสๆ แต่คือจะไม่มีพื้นหลังให้อะไรมารองรับนะฮะ ใส่เอฟเฟกต์ไม่ได้อะไรเงี้ยฮะ เออ นั่นแหละ เดี๋ยวผมลองใส่นะ lens flare ถ้าใส่ได้นี่ผมหน้าแตกเลยอะไม่ได้นะครับ เออ นั่นแหละ โอเค กูรอดตัว <laughs> Shape Layer นะฮะ ก็คือจะเป็นรูปร่างรูปทรงอะไรอย่างนี้ปึ๊บ ซึ่ง Shape Layer เนี่ยสามารถมาเลือกด้านบนได้นะฮะปึ๊บ อันนี้วงกลมบกด Shift เพื่อทำให้มันคงตัวเป็นวงกลมแบบกลมๆเลยอะส่วนถ้าเกิดกด Ctrl ไปด้วยเนี่ย มันจะเป็นเนี่ยฮะ คือมีจุดศูนย์กลางที่แบบมั่นคงอะฮะ แล้วก็พวกเอฟเฟกผมจะไม่ค่อยอธิบายนะ เพราะว่าจะไปอธิบายพวกโหมด hard อะไรพวกนี้ แล้วก็ composition setting ก็หน้าเดิมอะครับ เออ preview ก็ RAM preview เออ ใช่ preview ก็คือเขาเรียกว่าไงอะเออ แล้วใน Sony Vegas เอ้ย ไม่ใช่ ใน Adobe After Effects อะฮะ จะมีตัว preview 2 แบบฮะ คือกด space bar คือ preview มาแต่ภาพแต่ไม่มีเสียงฮะ แต่ถ้ากด0 Num Lock นะฮะ เออ มันจะ preview ให้ทั้งหมดเลย Switch 3D อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้ ที่เหลือด้านล่างผมไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะฮะ เออ กราฟิก ส่วนหน้านี้นะฮะ จะเป็น หน้าใส่เอฟเฟกต์นะฮะ คือสมมุติอย่างนี้ใช่ไหมปึ๊บ อ่ะ แล้วตรงนี้ก็จะขึ้น ว่าแบบจะใส่เอฟเฟกต์อะไรอย่างงี้ ส่วนแถบด้านนี้จะเป็นแถบ เอาไว้ใส่พวกแบบรายละเอียดของไอ้พวกเทคอะไรพวกนี้ อันนี้ก็จะเป็นฟอนต์ อันนี้เป็น regular ไม่รู้อะไรเหมือนกัน งงมาตั้งนานละ ส่วนอันนี้ก็เป็นเทค อันนี้ AV ก็ความยาว ส่วนถ้ามาที่หน้า Effect and Preset เนี่ยฮะ จะเป็นพวก Effect อะไร พวกเนี้ยฮะ แล้วก็อะไร Preview ก็ ใช้ค่าคล้ายๆกันกับไอเนี่ยฮะ ไอพวกที่เราใช้กันเมื่อกี้ฮะ ส่วนอันนี้ก็ Mute Audio ก็คือปิดเสียง RAM Preview ก็คือ Preview แบบมีเสียงเพลงด้วย มีเสียงอะไรอย่างนี้ RAM Preview แล้ว RAM Preview ก็คือจะไปเริ่มต้นตั้งแต่จุดแรกเลยฮะ สมมุติอันนี้ใช่ไหมผมกด space bar ไปปุ๊บ ถ้าผมกด0ปุ๊บ มันจะไปเริ่มตั้งแต่แรกเลย ก็คือเหมือน Preview ตั้งแต่แรกจนจบ แล้วก็ Preview แบบ เขาเรียกว่าไงอะ มีเพลง มี คือทุกอย่างที่ใส่มา จะเปิดโชว์หมดเลยฮะ ส่วนแถบ Tool ด้านซ้ายบนแทนก็คือเราสามารถขยับพวกนี้ได้ไง <laughs> ซูมก็คือซูมฮะ หรือใช้ลูกกลิ้งเมาส์แทนก็ได้มันจะสะดวกกว่าเยอะเลยฮะ มันเป็นคีย์ลัด ส่วนอันนี้ก็คืออะไรวะ หมุน หมุนนั่นแหละ rotation ซึ่งเราสามารถมาปรับได้ในนี้ฮะ transform แล้วก็ นี่ฮะ Anchor Point ก็ คือผมต้องอธิบายก่อนเลยนะฮะว่า Anchor Point กับ Position ของ Adobe After Effects นะฮะ จะคล้ายๆกับ ใน Sony Vegas นะฮะ คือที่มันมี2อันไหนจำได้ไหมใครดูคลิปผมก็รู้ดี คือจะมี Anchor Point กับ Position นั่นแหละ ซึ่งผมก็ยังอธิบายความแตกต่างของมันไม่ค่อยได้เหมือนกัน Scale ก็คือความใหญ่ แบบส่วน Rotation ก็คือการหมุนแบบเมื่อกี้ฮะ Opacity นะฮะ ก็คือความโปร่งใสนะฮะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นในโหมดของกล้อง นี่ฮะ เรียกคาเมล่าออกมา ฉันเลือกนายคาเมล่าทุย แล้วพอทีนี้เราก็ปรับตรงนี้เป็น 3D นะฮะ เราจะสามารถเลื่อนได้ แบบ แล้วพอทีนี้เราสามารถมาเลือกด้านล่างได้อีกนะฮะ ว่าจะใช้เจาะจงอะไร อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นแบบ อ้าว ทำไมมันไม่ขยับวะ อ๋อ กูไม่ได้ปรับอันนี้เป็น 3D เปิบนี่แหละขยับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นซูมเข้าซูมออก แล้วอันนี้ก็จะเป็นหมุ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 น เราเลือกเป็นอันเดิมดีกว่า ส่วนอันนี้ คืออะไรไม่รู้ ผมก็งงอยู่เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่ายังไงอะ เป็น shape นั่นแหละ ถ้าเกิดเรามีเป็น solid อยู่แล้วเนี่ย แล้วเรามาเลือก shape เนี่ย มันจะเป็น mask นะฮะ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้เลือกอะไรเลย แล้วเราคลิกมาเนี่ย มันจะเป็น shape นะฮะ สองอันนี้มันแตกต่างกันยังไง คือ shape เนี่ย เหมือนเป็นวงกลมวงหนึ่งเลยฮะ แล้วแบบ คือจริงๆ แล้วด้านในมัน โล่ง เอ้ย ไม่เชิงโล่ง คือเหมือนแบบ เนี่ยฮะ เป็นวงกลมที่ใช้กำหนดหลายๆอย่างฮะ ด้านในโล่งอะถูกอะ เนี่ย ส่วนตัวเนี้ยฮะ คือเหมือนด้านในมันมีไส้เป็นสีขาวก็คือตัว solid เนี่ยแหละครับ โอเค แล้วก็ Pen Tool นะฮะ จะเป็นนี่ เอาไว้ Mask เนี่ยฮะ ปึ๊บ เห็นไหมฮะ ด้านในมันจะเป็นสีแบบนี้ก็คือแบบ เอาไว้แบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ นั่นแหละ <laughs> สมมุติเรามี คือมันทำหน้าที่เป็น มาร์คนะฮะ เนี่ย สมมุติเป็นอย่างนี้ใช่ไหม มันก็จะตัดสีรอบข้างออกให้ ส่วนด้านในก็จะยังเหลืออยู่ ส่วนตัว text ก็ไม่ต้องพูด <laughs> brush tool ก็จะเป็น brush เอาไว้แบบกลบทรงกลบสีอะไรพวกนี้ ส่วนอันนี้ผมไม่รู้ อันนี้ยางลบ ยางลบก็ไม่รู้ นั่นแหละ อันนี้ผมมาสอนเท่าที่ผมรู้นะฮะ ผมรู้ยังไงผมสอนอย่างนั้นเลย แล้วก็ต่อไปนะฮะ คือ ไอ้พวกแถบพวกนี้ บางคนอาจจะงงว่ามันคืออะไร แถบแรกนะฮะ คือ blur แถบที่2คืออะไรผมก็ไม่รู้ ส่วนแถบที่3จะเป็น 3D นะฮะ 3D ก็คือ 3D อะฮะ เดี๋ยวผมลองกดดู ปึ๊บ เห็นไหมฮะ จะมีแกน x แกน z แกน y นะฮะ ถ้าผมปรับแกน y ก็คือมันก็จะลงมาด้านล่าง ถ้าผมปรับแกน x ก็คือไปซ้ายไปขวาไปนู่นแหละ แล้วถ้าผมปรับแกน y ก็คือมันจะ ไม่ใช่แกน y แกน z มันก็จะขึ้นมาด้านหน้าแล้วก็ถอยหลังอะไรอย่างงี้ฮะ ส่วนใน transform เนี่ยก็จะมีเป็น position position ก็เหมือนเดิมอะฮะ แล้วก็เป็น each point เป็น เนี่ยฮะ อันนี้คือจะเป็นแบบของ 3D อะฮะ แล้วแกน x แกน z แกน y เมื่อกี้มันยังไงวะ ส่วน ไอ้เบลอเนี่ยมันทำหน้าที่ยังไง หลายคนอาจไปดูคลิปของคนอื่นที่ Sony Vegas นะฮะ ที่แบบ ต้องเบลอเอาเองอะไรอย่างงี้ ทีวีเดเล็กจัดให้นะฮะ ทุย อันนี้ Adobe After Effects จัดให้นะฮะ สะดวกกว่าเก่ามาก สะดวกกว่า Sony Vegas ฮะ คือมันจะเบลอให้เองอัตโนมัติ ตรงนี้อาจจะมองไม่เห็นว่ามันเบลอนะฮะ แต่ คือที่ไม่เห็นว่ามันเบลอเพราะยังไม่ได้เปิดเบลอฮะ <laughs> ไอ้ตรงนี้คือ ตรงนี้คือเลือกเบลอเฉพาะอันฮะ แต่ถ้าเปิดเบลอ แต่ถ้าปิดเบลออันนี้คือหมด หายไปหมดเลย ส่วนอันที่เปิดก็คือเปิดอันนี้เหมือนเป็นการยืนยันขั้น2ฮะ อันนี้เป็นการยืนยันขั้นแรก อันนี้เป็นการยืนยันขั้น2ฮะ ลองมาดู Video ที่ได้ฮะ โอ้ย ปึ๊บ สังเกตด้านหลังนี่ไหมฮะ มันจะออกเบลอๆ นั่นแหละ แต่ที่มันเบลอน้อยเพราะว่ามันช้า เราลองปรับมาให้เร็วกว่านี้ดู เห็นไหมฮะ มันจะเบลอยิ่งขึ้น เราก็เอาเข้าไปอีก ปึ๊บ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ มันเบลอแบบโคตรเบลอฮะ นั่นแหละ คือการเบลอ แล้วต่อไปคืออะไร อันนี้ไม่รู้ ไม่ค่อยได้ใช้ Draft 3D ก็อันนั้นแหละ ส่วน Graph Edit ก็คือนี่ฮะ เดี๋ยว สมมุติแบบสร้าง position มางี้ฮะ ปึ๊บ เดี๋ยว ที่ position ปั๊บ เราเลื่อนมานิดนึง ปึ๊บ แล้วเรามาดูในกราฟนะฮะ มันจะแบบ ให้เลือกว่าจะสูงต่ำอะไรงี้เท่าไหร่ กี่พิกเซลอะไรงี้ฮะ แล้วถ้าเรากด F9 แล้วฮะ คือ F9 เนี่ยฮะ คือการทำให้ภาพ smooth ลงฮะ ปึ๊บ เรามาดูในอันนี้ของเรากัน หายไปไหนเลยวะ หายไปไหนแล้ววะ นี่ฮะ เห็นไหมมันจะมี curve ของมันอยู่ฮะ เห็นไหมฮะ มันจะ curve แต่ถ้าผมเอา F9 ออก เอาออกไม่ได้ด้วยรู้สึก เนี่ยเห็นไหมมันจะสามารถ curve มันจะแบบ เนี่ย เดี๋ยวผมเปรียบเทียบระหว่าง2อันนะฮะ ปึ๊บ solid ปึ๊บ solid ปึ๊บ เป็น แบบนี้ เอามาร์คอันนี้มาใส่อันนี้ด้วย เอามาเปรียบเทียบกันดูนะฮะ ปึ๊บ โอเค เรามาเปรียบเทียบ2อันกันดูนะฮะ ว่ามันจะแตกต่างกันยังไง ระหว่าง กด F9 กับไม่กดนะครับ เดี๋ยวลองดูแป๊บ ชั่น ค้างยินดีด้วย แล้วก็ให้มัน แทนขึ้น แล้วก็ลงมาด้านล่าง เร็วไปเปล่าวะ เราทำให้มันช้าๆดู โอเค แล้วเราลองเอามาเปรียบเทียบกับอันที่สองอ่ะ กูก๊อปปี้อย่างนี้ก็ได้นี่หว่า ทำไมไม่ได้วะ กูรู้แล้วทำไมไม่ได้ มันค้าง <sighs> อนาถจิตกับเครื่องตัวเอง อ่ะ ได้ละ ปึ๊บ เราก็มาปรับตรงนี้เป็น F9 F9 แล้วก็ F9 นะฮะ ดูความแตกต่างฮะ ปรับอันนี้ให้มันเลื่อนเข้ามาด้านข้างหน่อยได้ไหม ปึ๊บ เรามาเปรียบเทียบกันดูนะฮะ เรามาดูอันแรกกันเลย เอ้ย เปลี่ยนสีตรงนี้ก่อน เปลี่ยนไม่ได้ โอเค เราหลับตาดู ปึ๊บ อันนี้นะฮะ อ่ะ ดูเส้นอันนี้ไว้นะฮะ อันที่เป็นเส้นเนี่ย คือ กด F9 แล้ว อ่ะ ดูนะฮะ มันจะเลยเถิดกว่า ปึ๊บ แล้วมันจะแบบเนี่ย เห็นไหม มันจะเร็วกว่า แล้วมันจะแบบจอดได้ smooth กว่า อะไรเงี้ยฮะ นี่แหละฮะ คือความแตกต่าง แล้วก็ เมื่อกี้มีคนเห็นอะไรกันหรือเปล่า นี่ฮะ Pre-compose ฮะ บางคนอาจจะงงว่ามันคืออะไร สมมุติผมมี text ปุ๊บ ผมมี solid ปุ๊บ ผมมี คาเมล่าปุ๊บ ผมมี นั่นแหละ พอเสร็จปั๊บใช่ไหมเฮ้ย มันรกว่ะอะไรเงี้ย แล้วแบบงานนั้นคือทำสำเร็จไปแล้ว แต่ไม่อยาก render ซ้ำแล้วก็แบบเอาโปรเจกต์ใส่เข้ามาอะไรเงี้ย คือเหมือนเป็นคลิปแรก คลิปที่2อยากจะเอามาต่อกัน แต่ไม่อยาก render 2คลิป ให้มันเปลืองเวลา แล้วก็ AE ช่วยท่านได้ฮะ กด pre-compose ฮะ แล้วอันนี้คือมันจะให้ตั้งชื่อ แล้วก็แบบนี่ฮะ มันจะรวมมาเป็น Video Video เดียวเลย แล้วพอทีนี้ เราก็สามารถเอามารวมกับ Video อื่นได้อะไรเงี้ยฮะ นั่นแหละ โอเค ถ้างั้นสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย มันง่ายดีเนาะ แล้วก็ถ้ามีอะไรถามทางคอมเมนต์ได้เลยนะฮะ มีสงสัยอะไรก็เดี๋ยวผมตอบให้นะฮะ ถ้าผมรู้ โอเคฮะ ถ้างั้นสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
I can't